อะไรวะ
เฮ้ย
เฮ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ซูมก่อน
เฮ้ย
มันใช่ไหมน่ะเงาก็ไม่มี เฮ้ยเฮ้ยตามตาม
สวัสดีครับ
มามา
เอาใจช่วยค่ะขอบคุณมากครับอ่ะพี่ๆเพื่อนขอท่านละหนึ่งแชร์นะครับ
เอาใจช่วยค่ะครับผม
เห็นหรือ เห็นหรืออะไรเอาให้เอาให้แน่น้องหนึ่งอะไรนะ
เค้นหรือเค้นเอาให้แน่น้องหนึ่ง
อะไรเคนหรือเคนเอออะไร
เค้นหาความจริงไงพี่เค้นหรือเค้นอะไรที่พวกเขาไม่รู้
เหรอค้นหาความจริง
ค้นค้น
วันนี้น้องเบิร์ตจะค้นหาความจริงผีหัวขาดนะครับอ่าพี่เพื่อนๆเข้ามาแล้ว
เออ ค้นหาความจริงนะครับว่ามันมีตัวตนแล้วตัวตนเนี่ยมันเดินอย่างงู้นอย่างนี้ได้ไงนะพี่เนาะ
ใช่ใช่
วันนี้เราจะมาค้นค้นหาความจริงหน่อย
ครับ
นะเพื่อนนะ
นะครับ
ใครที่เข้ามาแล้วก็ขอเป็นกำลังใจให้คนละหนึ่งกำลังใจนะครับพี่เพื่อนนะหนึ่งแชร์นะครับเพื่อนนะเป็นกำลังใจให้กันหน่อยนะครับ
อืม
เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเราจะเข้าไปด้านในกันนะครับเพื่อนนะ ให้วิน
วันนี้วันวันอะไรวันพระวันโกนหรือเปล่า
วันนี้วันวันวันอาทิตย์นะ
วันอาทิตย์ใช่มีทั้งวันทั้งวัน
ไม่รู้ว่าวันพระหรือเปล่า
เอาข้าวสารเสกมาหรือเปล่าถ้าเอามาเนี่ยคงไม่ได้เจอมันอีกแน่พี่นะเลยไม่ได้เอามานะครับวันนี้สวัสดีค่ะ
คือ
น้องทั้งสามคนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เราไม่อยากไปทำร้ายอะไรเขานะครับ
ข้าวสารเสกไม่ได้เอามาเอามาแต่ข้าวสารเบิร์ด
ไม่ใช่ผีปอบกับผีโพงอะข้าวสารเสกก็มีอยู่พี่แต่ว่าเรามาแบบอยากเจอไม่ใช่ผีปอบกับผีโพงถ้าผีปอบกับผีโพงดุจริงรอบที่เราล่อมือพี่สร้างไม่หายเลยเนี่ย
เออ รอบที่แล้วเข้าโรงพยาบาลกันเลยนะครับพี่ๆเพื่อน
พี่หนึ่งยังไม่หายดีเลยพี่เพื่อนเลย
ใช่
เป็นเดือนแล้วมั้งใช่ไหมพี่
ตั้งแต่วันที่ยี่สิบผ่าตัดวันที่หนึ่งเมษา
วันนี้วันที่เท่าไหร่แล้วเนี่ยเป็นเดือนแล้วดิ
ไม่ผ่าตัดรักษาจริงอ่ะ
ไม่ตั้งแต่เกิดเหตุเลยอ่ะ
ก็เดือนกว่าแล้ว
เดือนกว่ามาแล้ว
อืม
เดือนกว่าแล้ว
นานนะพี่เพื่อนยังไม่หายเลยครับ
ใครวะ
ไหน
ไม่รู้เห็นเป็นเงาอยู่ตรงนั้นน่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวส่องไฟฉายดูดิ
ผู้ชายอยู่นั่นนะพี่
ไหนอะ
ไปไปท่าลุกดิ
เอาไอ้ไฟฉาย
เอ้าเอ้า
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไอ้เบิร์ดไฟฉายมึงหมดทานแล้ว ว่าแล้วไฟฉายทรยศ
เอา เอาให้ดีพี่
เอาจริงๆ
ไฟฉายนี้เวลาเจอผีนี่เกยิ่งกับผมอีก
เอาไฟฉายกูไปไหนวะเนี่ย
บอกให้เลิกใช้ไฟฉายยี่สิบบาทเนี่ย
อ่ะโอเค
ไป
ไปพี่ๆเพื่อน
ไปครับ
เขามาต้อนรับเราแล้ว
ไปครับพี่พี่
แป๊บนึงแป๊บนึงพี่เปลี่ยนถ่านไฟฉายก่อน
ไปไป ขอบคุณครับใครแชร์แล้วขอบคุณนะครับผม
อ่ะแชร์ไปครับพี่น้องป่องไฟ
แต่เราจะเข้าไปด้านในไปสาหลัว ไปสาหลัวบ้านล้าแล้วนะ
เออ
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยเด้อ
อ่ะพี่ถือ มา มามา
ไปไป สวัสดีครับขออนุญาตนะครับ พอเข้ามานี่วังเวงวะ
เออ อากาศเย็น อากาศเย็นมากพี่
อะไรเบิร์ด
ไม่แน่ใจไม่แน่ใจ
<clears throat> อย่าปั่นดิ
เจอเงาอะไรไม่รู้
โอ้
ไม่แน่ใจเหมือนกันพี่
ที่ไหน
พี่ลองเปิดดูดิ
จ๊ะเอ๋ ไม่มี
ขอเลขสองตัวหน่อยได้ครับพี่ เดี๋ยวจะขอให้นะ
ใจเย็นครับ เดี๋ยวไว้ใกล้วันก่อนนะพี่ๆนะ
พี่ดึงน้ำออกให้หน่อย ดึงน้ำออกให้หน่อย ไป
ขออนุญาตนะครับ
ขออนุญาตนะครับ
มีทางที่ไหน แม่ครับ แม่ให้โชคให้ลาภ เอฟ ซี มี เอฟ ซี ฝากชุด ผ้าสบายมาถวายให้แม่นะครับ ให้แม่ให้โชคให้ลาภ เอฟ ซี พี่น้องทางบ้านด้วยเด้อแม่เด้อ เดี๋ยวใกล้วันจะมาขอแม่ใหม่ เดี๋ยวไหว้ปู่ก่อนนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิมังทุปะทุปังบุพคันทังคูอาจาริยะหังปูเชมิ อิมังทูปะทูปังคูอาจาริยะหังปูเชมิ อิมังทูปะทูปังคูอาจาริยะหังปูเชมิ สาธุ ข้าพเจ้ากับน้องเบิร์ต และพี่หนึ่ง และทีมงานถ่ายทำรายการขออนุญาตมาถ่ายทำรายการนะครับ ขอให้แม่ตะเคียนและพ่อปู่ฤาษี ช่วยดลบันดาลอวยพรอำนวยอวยชัย ขอให้ถ่ายทำรายการสำเร็จลุล่วงผ่านไปได้ด้วยดี ลูกช้างไม่ได้มาลบหลู่ครับ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับสาธุสาธุสาธุ
สาธุสาธุสาธุ ไปเพื่อนๆลุยกันต่อ
มันก็เป็นธรรมเนียมของทางเรานะครับ
อืม
จะเข้ามาก็ต้อง
ขอเข้ามาเจ้าที่เจ้าทาง
ขอไหว้ ขออนุญาต
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุ้มครองที่แห่งนี้นะ ถามว่าเสียวไหมวันนี้เสียว
เบิร์ด
เสียวมาก
ใจเย็นเหมือนเหมือนฝนจะเพิ่งตกไปด้วยครับตรงนี้
เออ
ตรงนี้อยู่บนเขานะพี่ๆนะ สถานที่นี้อยู่บนเขานะครับ
มามา
ใจเย็นๆ เย็นไว้ ทำไมวังเวงจัง
เฮ้ยประตูดิ้นเปล่าวะ ใช่ไหมเสีย
ที่ไหน ที่ไหน
น่ะดิ้นแป๊บๆ
ไปดู ไปดู บวก ที่ไหน ไม่มีนะเบิร์ด
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย
ออมไปดูดิ อะไรแวบๆ
ผมก็เจอเหมือนกัน
อะไรแวบๆ
เดินดีๆพี่ระวังตะขาบ
อะไรแวบๆเบิร์ดฮึบ ในห้องน้ำมีอะไรเปล่า เฮ้ย มีอะไรไหม ฮึบ
เสียวเหมือนกันนะ
เฮ้ย ไม่มีนี่เบิร์ด
ไม่มีแล้วเมื่อกี้คือใครอ่ะ
หลังห้องน้ำมีอย่างบอ มีแต่ป่า บ่มี อะไร มันมีแต่ป่า
มันว่ามีเอียงเด้อพี่น้อง
มีแต่ป่า บ่มีอีหยัง
เบิร์ด อะไร
อะไรอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยใช่ว่ะใช่ว่ะ
เฮ้ย เฮ้ยไปดู
ไอพี่แป๊บนึงดูก่อนดูมันมันเดินอยู่
ไปดูที
มันเดินอยู่น่ะ ไปเลยไปเลย ค่อยๆใจเย็น
ใจเย็น กระโดดออกมากัดคอทำไม
ทำใจดิพี่
ฮะ
ทำใจ เฮ้ย
ตัวอะไร
ไม่มี
มันมีแต่ป่านะเนี่ยแถวเนี่ย
วิ่งขึ้นมาเลยนะ มีแต่ป่าพี่เพื่อน ทึบเลย
นั่นตัวเอียง เฮ้ย
มันบ่มีอีหยัง
มันตัวเอียง
ฮะ มันคือตัวอะไรพี่เพื่อน ใครเจอกันบ้าง อุ้ย
ระวังระวังข้างน้ำด้วย ผมวิ่งตกไป เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
อะไร
อย่านะ
อะไรวะ
เฮ้ย
เฮ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ซูมก่อน
ไอ้เบิร์ด
มันใช่ไหมน่ะเงาก็ไม่มี เฮ้ยเฮ้ยตามตาม ไปเลยพี่
มันนี่หรือเปล่า ไม่มี มาดูนี่ เฮ้ย
มีไหม ไม่มีนะ เฮ้ย เฮ้ย วิ่งใส่เลยนะพี่เพื่อน
โอ้ยขนลุก อีหยังวะ มัน อีหยังวะ
เฮ้ย
เฮ้ย ใครอ่ะ ใคร
ถามทำไมพี่วิ่งใส่เลย
ใคร เฮ้ย มา
เอ้า
มาเอาเกี่ยวเลยคันนี้มึง
เฮ้ยอะไรวะอะไรวะ เก้าอี้โหหลอนเลย
ไปไหน
เมื่อกี้เราวิ่งมาติดๆนะ
เฮ้ยหมาเห่าเคียวเว้ย เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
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 อะไร ต้นไม้มีไหม ฮะ อหย่างวะ มันคืออหย่างวะ
ก่อนหรือเปล่าโอเคพี่เขาบอกเมื่อกี้ผมวิ่งผมไม่ได้ดูกล้องเลยวิ่งเมื่อกี้นะขออภัยนะพี่นะ
อะไร
ไหน เมื่อกี้ผม ผมวิ่งผมไม่ได้ ไม่ได้ดูกล้องเลยพี่นะเลยตั้งหน้าตั้งตาวิ่งอย่างเดียว
มันคืออีหยังวะ เสียงแถวนี้ เมื่อกี้เสียงอยู่แถวนี้
อ่านอยู่พี่อ่านอยู่นะอ่านอยู่ เมื่อกี้ก็อ่านอยู่นะครับพี่นะขออภัยนะถ้าไม่ได้อ่านหรือว่าอ่านไม่ทันขออภัยนะที่นี้ด้วยนะพี่นะอย่าโกรธอย่าเคียงกันเด้อ
บางทีมันก็ตกใจนะพี่ๆนะ
เออใจหายเหมือนกันพี่เพื่อน
ใจสั่นเหมือนกันนะครับ
ใจสั่นเหมือนกันใช่
มันสถานที่นี้มันอยู่บนเขาอะ
เฮ้ย
อะไร เฮ้ย เฮ้ย ไปดูดิ
หายไปไหน หายไปไหนพี่ซ่า เฮ้ย ไม่ใช่กระมัง
อุ้ยขนลุก อะไรวะ โอ้ย เย็นเยือก ต้นไม้ เย็นเยือก
เฮ้ย
อะไรเฟิร์ส
ใช่ไหมน่ะ
ที่ไหนอีกแล้ว
สุดไฟเลย
เฮ้ย ไอ้เฮ้ย หัวไม่มี เงาไม่มี ไปดูเองสงสัย
พี่มันหายแล้ว มันหาย อะ มันหายเข้าไปในที่มืดอะพี่
ตะกี้นี้คืออีหยัง ฮะ ตะกี้นี่คืออีหยัง เฮ้ย นี่แต่ป่า รอบข้างมีแต่ป่า โอ้ อันนี้ก็ต้นตะเคียนนะครับ
อุ้ย
อะไรเบิร์ด
พี่ถอยก่อนไม่เอาไม่เอา
ฮะ
ตุ๊กแกตัวเบลอเลย
อยู่ไหน
เนี่ย
โอ้ตาย
ไม่เอาไม่ไปแล้วตุ๊กแก
โอ้ กำ ว่าตุ๊กแกขึ้นสมอง เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย ถ้ากระโดดเกาะหลังนี่นะ
เฮ้ย
เฮ้ย
ไปก่อนก็ได้
ใจเย็นเบาๆ มีเอียงบ่
เขาของในนี้ไม่หายสักชิ้น
ที่นี่ รายรอบไปด้วยต้นตะเคียนนะครับ ทุกคน นี่ก็ต้นตะเคียนครับ ระแวงไปหมด บนต้นไม้ก็ระแวง ข้างหน้าข้างหลังซ้ายข้างขวาระแวงบนต้นไม้ โอ้ อะไร
เฮ้ย
อ้าว ฮะ
ใช่ไหมน่ะ
อะไรไม่รู้กูไปดูเอง เฮ้ย เมื่อกี้กูปาครั้งหนึ่งแล้วนะ ตัวอะไร เฮ้ย เฮ้ย อะไรของมึง เฮ้ย เฮ้ย เอ้ยนี่แต่ป่านะเว้ยเนี่ย เฮ้ยก็ไม่มี
แล้วมันหายไปไหน
เองจะฝ่าตุ๊กแกไปอีกไหม
โอ้ไม่เอาพี่ผมกลัว
เออไม่เอาถอยโอ้ตาย
กลัวตุ๊กแกกับผี
โอ้ อาจารย์เบิร์ดกู
เฮ้ยเฮ้ย
อะไร
เฮ้ย
เฮ้ยมันจะไวอะไรขนาดนั้น
นั่นไง
หึ ดูเองที อะไร ที่ไหน ที่ไหน ที่ไหน
ทันไหม
ไม่มี ต้นไม้ เห็นแต่ต้นไม้สั่นๆนิด
อุ้ย ทันไหม
เห็นแต่ต้นไม้สั่นๆ ไม่รู้อะไร มาไม่เจออะไร โอ้ย
ตากล้องไม่ตามไปพอผมวิ่งพี่ๆเพื่อนก็บอกให้ผมซูมให้พี่ซ่าไป
น้องต้องระวังนะครับพี่พี่
ที่ผมวิ่งไปพี่ๆเพื่อนก็บอกผมเอ้ยพอผมไม่วิ่งพี่เพื่อนก็บอกผมไม่วิ่งไป
คือไป
ผมตามใจคนดูไม่ถูกแล้วเหมือนกันครับพี่เพื่อน
ที่ไหน เจ็บตัวตลอดนะครับต้องต้องระวัง
เมื่อกี้ก็คนดูบอกว่าให้พี่ซ่าไปคนเดียวให้ผมคอยถือกล้องไว้
เนี่ยครับ มีแต่มีแต่ดงตะเคียนทั้งนั้นนะครับ ทุกคน นี่ต้นตะเคียนทั้งนั้นเลย
ผมงงหมดแล้วพี่เพื่อน
ที่นี่ไม่ธรรมดานะครับ ที่นี่ เจอกันไหมเบิร์ด ที่นี่มีแต่ดงตะเคียนทั้งนั้น ดูนี่ก็ต้นตะเคียนครับที่บวชไว้เนี่ย
ดูดิ อือหือ
ทั้งนั้นเลย พวกผมพยายามนะครับพยายามใช้สติ ไม่รู้เจอกับอะไร ฮะ เบิร์ดเจอกันไหม
ไม่เจอดิพี่ กำลังมองหามัน มันมาว่าว่าแบมแบมหายไวชิบหาย
ไม่รู้ มาอยู่ในจุดนี้
ผมก็เพิ่งลงมาจากฝั่งพม่า
ถึงไม่กลัว แต่ก็ใจเต้นรัวมั้งอะ
มาเพื่อนๆมามา
เจอไหม ศาลแม่ มีอะไรไหมเอ่ย มีอีหยังบอ เบิร์ด จานเบิร์ด เจ้าเจออีหยังบอ
บอเจอเอียงเลยพี่ซ่าเอ้ย มันหายหัวไปได้ไหนวะ
ไม่แน่ใจวันนี้
เอ้ยแต่หัวมันไม่มีแล้วมันไปไหนแล้วต้องพูดอย่างนี้
วันนี้วันพระวันโกนหรือเปล่าครับพี่พี่
นั่งพักก่อนพี่ นั่งพักตรงนี้ก่อน แป๊บหนึ่งเพื่อนๆพักขาแป๊บ
ไม่เป็นไร
เดี๋ยวตามหากันต่อ แป๊บหนึ่งนะ
ไม่รู้เจอกับอะไรอยู่ เฮ้ย
ร้อน
ก็อย่างที่เห็นนะครับพี่ๆคือตรงนี้ที่มีศาลแม่ตะเคียนก็คือ มันเป็นดงตะเคียนเลยครับ ดงตะเคียนทั้งนั้นเลยแล้วก็มีผ้า ที่ทำการบวช อะ อะไร อะ อีหยัง เมื่อกี้เจออะไรข้างหลังพี่ไหม
ไม่เจอนะพี่
ฮะ โอ้ย โอ้ย เยอะมากนะครับต้นตะเคียนที่ ชาวบ้านอยู่ก็ค่อนข้างอยู่ห่างไกลหมู่บ้านพอสมควร ชาวบ้านมาทำการบวชต้นไม้ต้นตะเคียน ดงตะเคียนทั้งนั้นเลย เฮ้ย เอาไงเบิร์ด
ถ่านใกล้หมดแล้วเหมือนกัน
ไม่ไม่มันไม่มีอะไรแล้ว
ถ่านพี่ใกล้หมดยัง
ฮะ
ไม่ใช่ผมเอามาสองลูกเปิดรายการกินแบตไปลูกหนึ่งเลยอ่ะ
ใช่ โอ้ต้องขออภัยครับที่ ไปฉายหมดแล้ว
ไม่ใช่ไม่เตรียมพร้อมอ่ะนะยังไม่พูดยังไม่ทันขาดคำเลย
เอาเอา
เนี่ยเอาแล้วเพื่อนๆเลยเดี๋ยวพี่ส่งให้ผมก่อน
เอาเองเอาไป เอาเดิน ไป
เอาไงอ่ะพี่จะวิ่งต่อหรือว่าพี่ไป
ไป ขออนุญาตลาดีกว่า
พี่จะถอยเลยเหรอ
ฮะ
พี่จะถอยก่อนใช่ไหม
ถอยนะครับ ตอนนี้
โอเคครับเพื่อนๆพี่ต้าแกว่า แกจะถอยก่อน นะผมก็ไม่ค่อยวิ่งเพราะว่าผมเพิ่งกลับลงมาจากพม่านะใครที่ยังไม่ได้ดูคลิปที่ผมไปนอนพม่าเนี่ยไปดูได้นะเพื่อนนะ YouTube เบิร์ดเดินป่าล่าผีนะเพื่อนนะ
ใช่
ลองพิมพ์กันเข้าไปดูได้นะเพื่อนนะ YouTube เบิร์ดเดินป่าล่าผีนะเพื่อนนะนะเพิ่งเดินลงมาจากพม่าเลยนะเพื่อนนะยังไงพวกผมขอออกจากนอกพื้นที่ก่อนนะเพื่อนนะใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe พวกผมด้วยนะครับ